ดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายการทำงานของระบบไมโครนะคะ ตัวนี้ก็ setting เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยตัวนี้ก็จะ setting ด้วยคำสั่งของไมโครค่ะ นี่ค่ะ ไมโครที่ setting ไว้ก็จะประมาณนี้เลย นี่นะคะ จะเป็นค่า A B C D E F G H นะคะ ตัวนี้จะ setting ไอ ดี ของนักศึกษานะคะ ที่ตามรายงานของ lab เจ็ดนะคะ เป็นเป็นการ setting ของค่ารหัสนักศึกษาค่ะ จากฟังก์ชันของไมโครค่ะ ตัวนี้จะ setting ในรูปแบบของฟังก์ชันหาผลรวมของรหัสนักศึกษาด้วยนะคะ เรามาดูการทำงานของฟังก์ชันนี้กันเลยค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะไปออนไลน์ค่ะ Simulation นะคะ ตัวนี้นะคะที่เรา setting ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เราจะ setting เป็นรหัสนักศึกษาของเราค่ะ นี่คือรหัสนักศึกษาที่เรา setting ไว้นะคะ ผลรวมของ Simulation ก็จะรวมขึ้นตามที่เรากำหนดไว้เลยนะคะ ตามฟังก์ชันที่ว่าเราเขียนในของระบบไมโครไว้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ควบคุมค่ะของ timer นะคะ พอเราเปิดสวิตช์ค่ะ timer สวิตช์ตัวนี้ก็จะทำงานนะคะ เดี๋ยวเราลองไปเปิดกันค่ะ แล้วพอเราเปิดสวิตช์ lamp ตัวนี้ก็จะทำงานนะคะ เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ พอเราเปิด lamp แล้ว นี่ค่ะ มันจะทำงานตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบนะคะ ถึงจำนวนหนึ่งถึงสามสิบก็คือมันจะทำงานถึงจำนวนที่ summation ไว้นะคะ ตัวนี้แล้วเราก็จะสามารถหาดูระบบของ run ได้ตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ การ run ระบบก็จะประมาณนี้เลย โอเคค่ะ การทำงานของแลบนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ